ก็ยังแย่อยู่ดี Good morning ค่ะทุกคน วันนี้วันพักเดี๋ยวเราจะไปทำธุระกัน เดี๋ยวไปเจอกันนะคะ วันนี้เราจะ ขับมอไซค์ไป ไปแว้นตากแดดกันค่ะ ไป let's go ทุกคนตอนนี้เรามาถึงคลินิก แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปขอใบรับรองแพทย์มาทำใบขับขี่นะ ไปเดี๋ยวไปเจอกันข้างใน เลย เท่าไหร่คะ ร้อยหนึ่ง ตอนนี้จ๋าก็อยู่ที่โรงพยาบาลศูนย์นะคะ วันนี้จะมาบริจาคเลือด ครบสามเดือนนานแล้วไม่ได้มาสักทีวันนี้ได้เลิกนะคะ ก็เลย แวะมาสักหน่อย จะได้รอรอบเดือนใหม่ ไปค่ะ ลุย รอบแรกเขาไม่ผ่านนะคะ เดี๋ยวนั่งรอสัก สิบนาทีก่อน เพราะว่าเพิ่งเดินขึ้นลิฟต์มา เหนื่อยมาก เดี๋ยวมาวัดความดันใหม่ค่ะ รอบสองก็ยังแย่อยู่ดี ฮ่า จะบ้า ไป เดี๋ยวไปวัดความดันกันอีกรอบ รอบที่สาม ลุ้นช่วยด้วยนะคะทุกคน ให้มันได้อย่างนี้ ผ่านแล้ว เย่ ไป ไปค่ะ ไปบริจาคเลือดกัน
เชิญหมายเลข อี ศูนย์ หนึ่ง แปด ที่ช่องบริการหนึ่งครับ
สุดท้ายก็คือความดันผ่านแต่ว่าเลือดไม่ผ่านอยู่ดีนะคะ เป็นความเข้มข้นของเลือดต่ำกว่าเกณฑ์ เราต้องกลับไปกินยาก่อน ตั้งแต่บริจาคมาก็เป็นครั้งแรกเลยที่เลือดไม่ผ่าน แล้วบริจาคไม่ได้อะ เฟลมากเลย ไปค่ะทุกคน ไปที่ต่อไป ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่คาเฟ่นะคะ แวะมาคาเฟ่ที่พี่สาวทำงาน ก็มานั่งพักผ่อนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวค่อยกลับ ไปสั่งอะไรกินกันอืมอืม
โดดเลย โดดลงไป นี่คือคำสั่ง โดดลงไป
อันนี้
ศูนย์สองอันนี้ต้องใช้ด้วยศูนย์หกเบอร์ใหม่ที่จะใช้ลงท้ายหนึ่ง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 สามใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วก็คืออาจจะพิมพ์ที่เป็นเรารู้ว่าอ๋อบัตรเครดิตเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่าพิมพ์ไว้แล้วพอรอบหน้าที่เราเข้ามาจ่ายเราก็เลือกจ่ายบิลเลือกรายการสดอะไรประมาณเนี้ยมันก็จะเป็นลิงก์มาให้ตรงนี้เลย ค่ะมันก็เป็นจ่ายบิลอยู่ตรงนี้ จ่ายบิลแล้วก็เลือก เค ที ซี นะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ถึงบ้านแล้วค่ะทุกคน วันนี้ก็ หมดไปอีกหนึ่งวัน เดี๋ยวก็ต้องเตรียมตัวไปทำงานแล้วนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ขอตัวไปนอนก่อนนะ Good night.